อดีตผัวและเมียน้อยโป๊ะแตกกันเอง แห่แชร์ นี่แหละทีเด็ดเมียหลวง อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนจับตามอง บทสรุปสำหรับเรื่องผัวพังบ้านเมียหลวง เพียงแค่อยากให้เมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ด้วยกัน ทางด้านเมียหลวงนั้นก็ไม่ยอม จึงทำการขอหย่า จนเรื่องราวใหญ่โต ทั้ง 3 คนมาเผชิญหน้า และให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการโหนกระแส โลกออนไลน์ต่างแชร์ทีเด็ดเมียหลวง ติดแฮชแท็กโหนกระแส จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยบอกกันว่าพอรู้ว่าเมียน้อยทำงานเป็น sex worker แล้วยิ่ง respect เมียหลวงนะ วันที่มาออกรายการวันแรกเขาไม่ได้พูดเลยว่าเป็นเมียน้อย เขา treat เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มามีความสัมพันธ์กับสามีเขา มารู้จักปากเมียน้อยเอง เมียหลวงเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ เมื่อวันก่อนเมียหลวงบอกว่าเมียน้อยขายของ แล้วพี่หนุ่มบอกให้พูดให้จบ เดี๋ยวเขาฟ้อง เมียหลวงก็บอกว่าขายของออนไลน์ คือเมียน้อยอาจจะทั้งขายของออนไลน์ และเป็น sex worker แต่เมียหลวงเขาก็ไม่ได้เป็นคนแฉกับสังคม ดูข่าวหลายรายการก็ไม่เคยพูด วันนี้เมียน้อยพูดเอง อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ฝ่ายชายบอกไม่เคยมีอะไรกัน แค่ปรึกษาแล้วสบายใจ แต่เมื่อหนุ่มกรรชัยถามย้ำหญิงสาวอีกฝั่งว่า สรุปแล้วคุณต้นคือลูกค้าของคุณ หญิงสาวบอกว่าใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันบ้างก็บอกเห็นใจและสงสารเมียน้อย ซึ่งเขาก็ยอมรับกับอาชีพของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com